กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ ในวันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ เป็นวันปีใหม่นะครับกับผมนาย Ichiki Aseru นะครับ ก็จะมาอวยพรนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ได้เจอแต่สิ่งดีๆอ่าสิ่งที่สวยๆงามๆไม่เจออุปสรรคในการใช้ชีวิตนะครับอ่าเอาตรงๆคืออวยพรก็อวยพรไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งอะ แต่แปลว่าขอให้ทุกๆคนนะครับ แบบหวังอะไรก็ให้ได้ตามที่ปรารถนาเนาะอ่า แล้วก็ไหนๆก็ปีใหม่แล้ว เดี๋ยวผมก็จะมีเรื่องมาแจ้งเพิ่มเติมด้วยเลยละกันเนาะก็คือ ตารางการลงคลิปของผมอ่ะอ่ายังเป็นสัปดาห์ละสี่วันเหมือนเดิม แต่ว่าจะเปลี่ยนเวลาการลงนะครับ จากปกติที่ผมจะลงในช่วงเก้าโมงเช้าตอนนี้ผมจะเปลี่ยนมาเป็นลงช่วงหกโมงเย็นนะครับ แบบประมาณว่าเพื่อนๆไปเรียนไปทำงานเสร็จกลับมาได้ดูคลิปวิดีโอของผมโอ้สนุกสนานแน่นอนนะครับ อ่า ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนและขอให้ทุกๆท่านมีความสุขกับปีใหม่ปีสองห้าหกสี่นะครับ หากเพื่อนๆมีแบบปัญหาคาใจอะไรก็ตามปล่อยให้มันผ่านผ่านพ้นไปเนาะให้มันจบภายในปีไปในให้มันจบไปในปีที่แล้วนะครับ ปีใหม่ๆเจอเรื่องใหม่ๆเจอความสุขใหม่ๆขอให้เข้ามาพบกับทุกๆคนนะครับ เอาให้มันปังๆเลยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย